ค่ะ แล้วก็วันนี้ครบกำหนดวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ที่ทาง Facebook ได้แจ้งไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน สอง ชั้น หรือทำการยืนยันใน สาม เครื่องหมายถูกที่เขาแจ้งไว้เนี่ย ก็จะถูกบล็อก Facebook นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สดๆร้อนๆ คือใช้ Facebook อยู่ แล้วก็มีการเด้งหลุดออกจากระบบทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในหน้าของ คอมพิวเตอร์นะคะ หรือ มือถือทุกเครื่องนะคะ หลุดออกหมดเลย เขาก็จะขึ้นมาว่า บัญชีของคุณถูกล็อก เราพบกิจกรรมที่ผิดปกติในบัญชีของคุณ ซึ่งอาจบ่งบอกว่ามีคนอื่นแอบ อ้างใช้บัญชีนี้ บัญชีถูกล็อกเมื่อ สิบสอง ก็คือวันที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันคุณผู้คนบน Facebook จะไม่สามารถเห็นโปรไฟล์ของคุณได้และคุณเองก็จะไม่สามารถใช้บัญชีของคุณได้ เราจะแสดงขั้นตอนต่างๆ เพื่อปลดบล็อกให้กับบัญชีคุณนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเสมือนว่า สิ่งที่เราอ่ะได้ทำก่อนวันที่ สิบสอง ที่เขาได้แจ้งมาแล้วว่าให้เราทำให้ครบใน สาม ขั้นตอนนั้น เพื่อที่จะมาปลดบล็อกอันนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำหรือไม่ได้ใส่ไม่อะไรไว้อะค่ะ เขาก็จะไม่ได้ทำการตรวจสอบบัญชีได้นั่นเองว่าเราเป็นเจ้าของ Facebook ตัวจริงไหมอะไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยมีคนที่สามารถเปิดบัญชี Facebook แล้วสวมรอยเป็นคนอื่นนะคะ มาหลอกลวงคนใน Facebook ด้วยกันนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวมาถึงวิธีการเริ่มปลดบล็อกกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ กดเริ่มไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าขั้นตอนต่อไปในการปลดบล็อกบัญชีของคุณนะคะ รักษาความปลอดภัย รายละเอียดการเข้าสู่ระบบของคุณ เราจะช่วยคุณรักษาความปลอดภัยของ รายละเอียดการเข้าสู่ระบบที่แสนสำคัญและสร้างรหัสผ่านใหม่เพื่อที่คุณเท่า เพื่อที่คุณเท่านั้นที่จะ เข้าสู่ระบบบัญชีของคุณได้นะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ อ่า นี่เลย ถ้า ที่เราได้ทำการยืนยันระบบสองชั้น หรือว่ารายละเอียดทั้งหมดที่เราได้กรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะคะ เนี่ยเขาก็จะโชว์ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม นี่คือข้อมูลที่แท้จริงที่เราได้กรอกไว้นะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ นี่เลย เลือกอีเมลหรือเบอร์โทร นะเดี๋ยวนะ อันนี้เขาขึ้นว่าเลือกอีเมลหรือเบอร์โทรที่ต้องการลบ หากคุณไม่รู้จักรายละเอียด การติดต่อนี้ หรือคิดว่าอาจมีคนอื่นเข้าถึง การติดต่อนี้ได้ เราขอ แนะนำให้คุณนำการติดต่อนี้ออกนะถ้าเราไม่ได้อ่านนะคะ เมื่อกี้อาจจะมีการผิดพลาดก็คือทำการลบลบลบทั้งสามอันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นสามอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะคะ เป็นข้อมูลจริง เท่ากับว่าเราต้องไม่ลบรายละเอียดใดๆนะคะ กดได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ การ เข้าถึงนะคะ เข้าถึง ในการสร้างรหัสผ่านใหม่นั่นเอง รหัสผ่านเดิมของคุณไม่ปลอดภัยอีกแล้ว จึง ไม่สามารถใช้ได้อีก ใช้รหัสผ่านที่คุณไม่เคยใช้มาก่อน หลีกเลี่ยงรหัสผ่านที่คุณใช้กับเว็บไซต์อื่นแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ในการเข้าบัญชีของเรานั่นเอง ก็ตั้งได้เลยค่ะ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็กด บันทึก การเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ เช็คให้ชัวร์นะคะ แล้วก็ ถ้าให้ดีก็คือถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะเข้า Facebook ไม่ได้ อ่ากดบันทึกได้เลยค่ะ รายละเอียดก็ขึ้นมาแล้วนะคะว่า รายละเอียดการเข้าสู่ระบบใหม่ของคุณ Facebook จะ ไม่สอบถามรายละเอียดการเข้าสู่ระบบ ของคุณทางอีเมล โทรศัพท์ หรือข้อความเด็ดขาด ยังไงนะ เดี๋ยวอ่านทีสิ รายละเอียดการเข้าสู่ระบบของระบบใหม่ของคุณ Facebook จะไม่สอบถามรายละเอียดการเข้าสู่ระบบ ของคุณทางอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์เด็ดขาด ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ เขาอ่ะจะส่ง เป็น เอส เอ็ม เอส นะคะ ว่ามีคนเข้ามาเข้าบัญชีเราณตอนที่เหมือนมีการล็อกอินครั้งใหม่ปุ๊บอ่ะมันจะมีการเตือนมาที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็ต่อไปนี้เขาแจ้งแล้วว่าระบบใหม่นี้จะไม่มีการส่งเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรหรืออีเมลนะคะ ก็กดถัดไปได้เลยค่ะ อ่า คุณได้ปลดล็อกบัญชีของคุณแล้วนะคะ คุณได้รักษาความปลอดภัยของรายละเอียดการเข้าสู่ ระบบของคุณแล้ว และสามารถใช้งาน Facebook ได้อีกครั้ง ตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดนะคะ ก็คือเราสามารถช่วยคุณตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดได้เพื่อให้แน่ใจว่าบัญชีของคุณยังคงเป็นทาง ยังคงเป็น อย่างที่คุณต้องการนะคะ โพสต์และความคิดเห็นเมื่อเร็วๆนี้ตรวจสอบ ถ้าจะตรวจสอบก็ตรวจสอบได้นะคะเดี๋ยวลองกด ตรวจสอบก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มป้องกันบัญชีของคุณให้ปลอดภัยนะคะ เพื่อช่วยในการ Facebook เริ่มนะคะ อืม รักษาความปลอดภัยบัญชีของคุณดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ มีอีเมลอยู่อ่า อะไรมีที่อยู่อีเมลใดๆที่คุณจำ ไม่ได้ ก็จำได้หมดนะคะ ถ้าจำได้หมดก็ข้ามไปเลย เพราะว่าเขาถามว่าที่จำไม่ได้ นะคะ มีอีเมลใดๆ ตรวจสอบหมายเลขบัญชีของคุณคือข้อใดไม่ใช่หมายเลขที่ถูกต้องของคุณนะคะ อันนี้คือหมายเลขที่ถูกต้องก็กดข้ามไปนะคะ อย่าไปเผลอติ๊กเด็ดขาดเลย ตรวจสอบแอปพลิเคชันนะคะ คุณ อาจไม่ได้เป็นคนเพิ่มแอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะ นี่นี่นี่ตามวันอย่างนี้ ซึ่ง เจ้าแม่ไอทีเองก็คือเป็นคนเพิ่มเองนะคะ ก็ไม่ต้องติ๊กค่ะ นะคะ หากคุณไม่ ไม่ได้ถูกใจหรือ กดติดตามเพจเหล่านี้นะคะ ซึ่งเรากดนะคะ ก็ข้ามไปค่ะ หากคุณไม่ได้เพิ่ม บุคคลเหล่านี้เป็นเพื่อน ซึ่งเราก็ได้เพิ่มเขาเข้ามานะคะ ผู้ที่คุณเลิกเป็นเพื่อนนะคะ ซึ่งจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ ข้ามไปเลยค่ะ อืม ตรวจดูโพสต์ล่าสุดของคุณนะคะ โปรดลบโพสต์ล่าสุดที่คุณไม่ต้องการนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ลบนะคะ เพราะเราได้เพิ่งโพสต์ไปเองค่ะ ตรวจดูความเห็นล่าสุดก็ข้ามค่ะ อ่าฮะ ตรวจสอบพบบทบาทในเพจ เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการเพิ่ม บทบาทในการดูแลนะคะ ยี่สิบตุลาขอให้ลบบุคคลใด คืออันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็ข้ามไปก็ได้ค่ะ สรุปเราทำครบทุกขั้นตอนที่เขาแจ้งมาเมื่อสักครู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปที่ฟีดข่าวได้เลย อ่า Facebook เรากลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ เขาเรียกอะไร ใส่ข้อมูลไว้ตามที่เรา ได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเราจะได้ Facebook ของเรากลับคืนมาไหมนะคะ ก็นี่ค่ะเป็น ข้อมูลง่ายๆนะคะ วิธีทำง่ายๆ ก็ลองไปใช้ทำกันดูนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ